เอาละ สนุกดีสนุกดีทำความรู้จักต่างชาติก็สนุกดีเอาละตอนนี้ เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้น แล้วอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมให้สัญญาณนะครับไปดูกัน
It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so.
สวัสดีครับผมชื่อโจซองฮยอนครับอายุ28อาชีพ freelance model. I'm Korean. I have been Bangkok 2 months. I came to Bangkok because I want to be professional model. I was a personal trainer and I majored in physical education, and I decided to change my job and I came here. I have never dated with Thai girl, but I want to have Thai girlfriend. When I have a girlfriend, I'm always shy. I don't want to show my feelings. I want to be more charismatic man, so I hide myself because I want to look cool, more manly. Sometimes she likes, but sometimes she don't like. She likes when we go to date, so many people are there. So she enjoys my man is look cool. But we have a private date, she don't like because hiding the feeling is not getting closer. I like to write the own my feeling and my experience in a diary. Even I hide my diary to my ex-girlfriend. I don't want to be shown my weak to even my family and ex-girlfriend. My type is the girl who is older than me, who is looking more charismatic. I want her to be the leaders and I want to just follow her to make the decisions, all decisions about the dating and relationship. I like Jessie Un had my honor. I'm so tall, so I think too short girl is not fit to me. I want more than 160. Yes, I like girly outfit more. So if my girlfriend wear the boyish outfit every day, I don't like that. To all the girls on the podium, ผู้หญิงไทยน่ารักอยากเป็นที่รักของผมไหมอย่าปีไปนะครับ
โอเคเอาจริงๆนะเรื่องการพูดคุยภาษาอังกฤษเขาได้นะ
ใช่การสื่อสารไม่น่าจะมีปัญหาใดๆอืม
ก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะฮะโอเคเอาละ
แม่แต่ไอการซ่อนความรู้สึกเอาไว้ที่แบบไม่ค่อยได้เปิดเผยให้คนอื่นรู้เนี่ยสิ
아, 그 왜 다이어리에 그 있었던 일을 적으시는지 궁금하시다.
아, 원래 저는 좀 보기 그 밖에서 보여지는 모습보다 좀 섬세하고 조금 여성스러운 면이 있다고 생각을 합니다. 그래서 뭔가 이제 남들 앞에서는 티를 내기 싫지만 뭔가 나 혼자 곱씹을 거리가 뭐가 없나 해서 저는 다이어리를 항상 꾸준히 쓰고 있습니다.
เขารูปเหมือนผู้ชายมันเท่ๆมันนิสัยเหมือนผู้ชายแต่ว่านิสัยเขาจริงเป็นมันเหมือน sensitive นิดหน่อย
อ๋อ
sensitive แล้วก็มันไม่เหมือนผู้ชายมาก ก็เลยเขาอยากเขียนไดอารี่ที่เขาคิดอะไร
อ๋อ คือเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างออกจะ sensitive หน่อยๆ ก็เลยแบบว่า
เขาจะกลัวความผิดหวังหรือเปล่า เสียใจ
ระบายความรู้สึกลงในไดอารี่มากกว่าอะไรเงี้ย อ๋อ มันเป็นแบบนั้น ได้ยินมาว่าเขาชอบผู้หญิงอายุมากกว่า
나이 많으신 분 더 좋아하시는 거예요?
조금 네, 그랬었는데 이제 나이가 먹는 건지 오빠 소리가 듣기 점점 좋아지는 것 같아요.
ตอนแรก เขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงอายุมากกว่าแต่ตอนนี้ก็รู้สึกก็ชอบก็ได้ยินโอป้า
อืม
อ
อืม
ได้ยินโอป้าคือว่า
๋อ ผู้หญิงไทยอ่ะต่อให้แก่กว่าก็เรียกโอป้าเรียกได้
ผู้หญิงไทยเรียกผู้ชายเกาหลีว่าโอป้าหมดแหละ
โอป้าหมดเลย
โอเคบอกเขาด้วยว่าผมเริ่มปวดคอ
그 여자분 태국 여자분들은 뭐 그 다 오빠라는 소리를 한대요. 그러니까 나이 상관없이. 그리고 자기 MC 분이 지금 목 아프기 시작했대요.
아,
How you tall?
<laughs> 네?
아, 위로 너무 보니까 목이 아프기 시작했대요.
아, 죄송합니다.
โอเค
อ่ะ
เอาละ มาขนาดนี้แล้วเรื่องภาษาไม่ใช่ปัญหานะอย่างน้อยเขาก็สื่อสารภาษาอังกฤษได้
เดี๋ยวพอคบกันเดทกันไปศึกษากันได้
แต่ความที่ไม่ค่อยบอกความรู้สึก ยิ่งต่างชาติต่างภาษาซึ่งมันจะต้องถ่ายทอดเรื่องความรู้สึกแล้วยิ่งเขาไม่ค่อยพูดเนี่ยไม่รู้เป็นประเด็นหรือเปล่าแต่สาวๆต้องตัดสินใจแล้วล่ะครับ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
ดับไป21คนซองชัน21คนเหลือ9คน
지금 21분 끄셨고 9분 남아 계십니다.
네네. 아, 네네. 알겠습니다.
โมมาเนี่ยดับคนแรกเลยอ่ะ
ผู้หญิงที่เขาหมายปองดับหมดแล้วค่ะตัวเล็กๆหนูไม่ใช่เขาบอกผู้หญิงที่เขาชอบตัวเล็กๆดับหมดแล้ว มันไม่ใช่เราไงไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้วไง
สาวในสเปคของเขาดับไฟหมดแล้ว
그 지금 이상형이신 분들이 다 꺼셨대요. 그러니까 좀 키 작으신 분들이. 네.
แล้วเธอก็รู้สึกว่าเธอก็ไม่ใช่สเปคคุณก็เลยดับไฟ
아, 아,
아, 지금 영상을 보고 자기는 자기가 이상형 아닌 것 같다고 그래서 끄신 거.
아,
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ลานจอดรถเจอกันที่ลานจอดรถ
아, 지금 상관없대요. 그래서 <laughs> 주차장에서 볼 거라고 상관없다고 말하죠.
아,
โอเคแป้งคุณดับไฟ
ค่ะ หนูชอบผู้ชายขี้อ้อนอ่ะ
อ๋อ
เขาหนูไม่ชอบผู้ชายแข็ง
뭐 좀 약해 보이시는 것 같아요. 그래 그런 남자는 별로 안 좋아한다고. 좀
아,
예,
제가 약해.
예, 좀 이렇게 뭐랄까 좀 남성스럽지 않고 좀 여성스러운 것 같다고. 예.
근데 보는 거랑 다르게 저도 이제 군대도 최전방에서 강한 훈련을 받고 왔고.
เขาบอกว่าตัวเองไม่ขี้อ้อนมากอะตัวเองไม่ขี้อ้อนเพราะว่าเขาเคยไปทหารมา
ฮะ
ทหาร
เป็นทหาร
ทหาร
Soldier
ใช่ soldier 2 ปีแล้ว
อ๋อเขาเป็นคนไม่ค่อยยอมเขาเคยเป็นทหารเขาเคยเป็นทหารเขาก็เลยมีการมาเฮ้ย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 เขามีครับ
เขาก็คือจะใช้เสียงว่า รบกวนขาหน่อยครับ เกินเตียงครับ อันนี้ไม่ต้องแปล
ไมมี่คุณดับไฟ
ค่ะ ชอบคนที่เขาสามารถสื่อสารกับเราได้แบบตรงๆ แบบว่ามีอะไรก็บอกเราไม่ใช่ว่าแบบเขียนไดอารี่เก็บไว้ มาดูแบบ เหมือนแบบมีความลับ
그 무슨 일이 있으면 자기는 이렇게 직설적으로 말해가지고 푸는 걸 좋아하는데 이제 좀 이렇게 일기장에 좀 적고 그러신 게 조금 마음에 안 들었다고 이런 식으로.
네네.
네.
근데 그 이제 둘이 있을 때는 저도 직설적으로 이렇게 대화하는 거를 추구를 하는데 아쉽습니다.
คือว่าเขาเสียดายมากอะเพราะว่าเขาถ้าอยู่กับแฟนสองคนอะเขาชอบพูดตรงกับแฟนอะไม่เขียนไดอารี่ตลอดอะ
อ๋อเขาก็ไม่ได้มาเขียนตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ มีสาวโสดเปิดไฟ 9 คนสองชั้นทำงาน
아홉 분의 여자분이 불 켜고 계십니다.
네, 알겠습니다.
เอาละเราจะไปทำความรู้จัก ผู้ชายคนนี้กันต่อดีกว่า ผ่านเพื่อนสนิทเขาคนหนึ่ง แล้วพวกคุณอย่าเพิ่งดับไฟนะครับไปครับ